ไปหาทานกันเอาเองนะครับ
อ้าวผมก็หลงดีใจคิดว่านำมาฝากผมเนี่ยมะละกอพันธุ์อะไรเนี่ยทำไมถึงเนื้อฉ่ำเนื้อแน่นโอ้โหท่าทางจะหวานฉ่ำๆกันเลยเนี่ยได้มาจากไหนครับเนี่ย
ครับได้มาจากต่างจังหวัดน้องชายที่อยู่ต่างจังหวัดเอามาฝากทีแรกก็นึกว่าเป็นมะละกอธรรมดาที่ไหนได้เป็นมะละกอที่มีสายพันธุ์รสชาติอร่อยกว่ามะละกอที่มีชื่อมากครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นมะละกอสายพันธุ์อะไร
แล้วพอจะรู้ที่มาที่ไปไหมครับว่าเขาปลูกอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
ปราจีนบุรี
แล้วจังหวัดปราจีนบุรีนะมีอยู่ตั้งหลายอำเภอแล้วเขาอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอไม่แน่ใจแต่ว่าหมู่บ้านที่อยู่นี่น่าจะเป็นท่าใหม่
บ้านท่าใหม่ไม่ใช่ปราจีนแต่เป็นอำเภอวัฒนานครที่ติดกับคลองหาดนะครับ
เดี๋ยวชิมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเรียกว่าชิมหรือเรียกว่ากินเลยดีกว่า
ลองดูซิว่าอร่อยเท่าแขกดำหรือเปล่าครับ
อร่อยกว่าแขกดำแน่นอนครับ งวดหน้ามีโอกาสเอามาฝากอีกนะครับขอบคุณครับ
อืม ไม่เป็นไรครับผมอยู่แถวนั้นอยู่แล้วแต่ผมสงสัยทำไมคนที่ชิมเนี่ยตัวดำจังเลยเป็น แขกหรือเปล่าหรือเป็นแขก
อ๋อดำมาตั้งแต่เกิดครับดำมาตั้งแต่เกิดอร่อยครับ
อ๋อ อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงไปหาทานกันเอาเองนะครับ